สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้โอจะพาทุกท่านมารู้จักกับบ่อน้ำบาดาลนะคะนี่หลายท่านนะคะอาจจะไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะวันนี้โอจะพาชมว่าสำหรับบ้านที่ไม่มีน้ำประปาเข้าถึงนะคะเราสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ อันนี้สำหรับลูกค้าโอนะคะตรงนี้น้ำประปายังไม่ถึงหรือว่ายังไม่ได้ขอก็ช่วงแรกอาจจะใช้เป็นแบบน้ำบาดาลนี้ไปก่อนนะคะนี่เดี๋ยวให้ชมก่อนเนาะ นี่อันนี้จะเป็นบ่อน้ำบาดาลนะคะเราใช้ ช่างที่ขุดเสาเข็มแบบบ้านๆทั่วไปเนี่ยแหละค่ะก็คือสามารถมาขุดได้เลยนะคะตอนนี้นะคะโอลงอันนี้ไว้ให้ ลูกค้าสำหรับบ่อนี้ประมาณ15วงนะคะนี่ โผล่อยู่ข้างบนเนี่ยประมาณ2วงก็ลงไปประมาณ10-13วงนะคะก็ความสูงของแต่ละวงเนี่ย40เซน ก็จะอยู่ประมาณ 4-5 เมตรอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับที่นี่นะคะก็มีน้ำคือขุดไปแล้วเจอตาน้ำเลยนะคะก็คือเป็นความโชคดีของลูกค้าเห็นไหมคะ อันนี้โอให้ทุกท่านชมก่อนข้างล่างเนี่ยคือจะเป็นน้ำนะคะลูกค้าเองก็สามารถที่จะดูดน้ำตรงนี้ค่ะขึ้นมาใช้จ่ายภายในตัวบ้านภายในครัวเรือนได้เนาะนี่สำหรับน้ำบาดาลบ่อน้ำบาดาลนะคะเป็นแบบนี้หรือว่าท่านใดนะคะอยากจะทำเป็น บ่อน้ำบาดาลแบบว่าใช้ดูดปั๊มดูดก็สามารถเอาปั๊มวางข้างบนนี้ได้แล้วก็หย่อนท่อลงไปนะคะก็ได้หรือว่าถ้าไม่มีปั๊มไม่มีไฟเราก็ใช้ตักได้เลยนะคะ แบบนี้จริงๆแล้วสำหรับแบบบ้านนอกแบบไกลเมืองเขาก็จะใช้กันแบบนี้นะคะที่น้ำประปาเข้าไม่ถึง หลายท่านที่ยังไม่เคยเห็นเนาะก็ เอามาฝากให้ชม ว่าถ้าเราไม่มีน้ำใช้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น บ้านลูกค้าโอเองนะคะที่โอมาติดตั้งให้นะคะบ้านสำเร็จรูป2ชั้นหรือว่า บ้านสำเร็จรูปยกสูงนั่นเองนะคะนี่ บ้านหลังนี้เราก็มีน้ำใช้แล้วนะคะนี่ ที่นี่นะคะพอขุดไปแล้วเจอตาน้ำเลยคือความโชคดีของลูกค้ามากๆเลยนะคะเนื่องจากว่าตรงนี้มันมีบ่อน้ำอยู่แล้วด้วยก็เลยเป็นความโชคดีแบบ โชคดีมากๆเลยอันนี้สำหรับพื้นที่ของ ลูกค้านะคะบ้านลูกค้าในสวนลูกค้าประมาณนี้เลยค่ะ บ่อน้ำบาดาลนะคะใครที่อยากจะมีน้ำใช้ก็ทำได้เลยค่ะ